สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาเลือกปลากันค่ะ เลือกปลาซิวกันนะ ลูกเขยได้ปลาซิวมาค่ะ จะทำอะไรกินเนี่ย
จัก
<laughs> เอากะละมังมาไป
ใครจะไปกิน
เออ
ฮะ
เอากะละมังมาไป
ช่วยหยิบกะละมังให้หน่อย
เลือก เลือก
ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เนี่ย เอาไปทอดมันก็ป๊าดแซ่มันก็ไม่ไหม้หมดเลยเนี่ย
ไม่ มันชุบแป้ง มันจะมีขี้ไหมเนี่ย ขมไหมเนี่ย อุบหม้อ อุบหม้อมันก็จะขมอยู่นะ
ไม่ได้
เลือกก่อน เลือกก่อน เลือกออกให้มันงามๆก่อน
จะเลือกยังไงก็
เอานี่ก็ซาวซาวออกมันก็รอดแล้วนะ เห็นไหม
อะไร
เนี่ย
หาอะไร
เนี่ยมันก็ไม่มีขี้ดินนะ ซาวซาวมันมีขี้ดินไหม แล้วล้างอีกทีนึง
มันมีใบไม้เนี่ย
แล้วก็ล้างอีกทีนึง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
เอาตะแกรงมากระชอนให้มันรอดไหลรอดได้ไหม ใส่โต่ง
มันต้องมีตะกร้าแล้วก็
เออ นั่นแหละ
อ่ะ อันนี้ได้ไหม
หากระ
เอาออกมาอย่างนี้ นี่ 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 ขี้ดินเนี่ย
เอาแล้วค่อยล้างอีกหลายรอบ ล้างอีกหลายรอบ ไม่ เอาใส่อย่างนี้ แล้วก็เขย่า เขย่า เขย่าให้มันรอดออก เออ แล้วตักไปสักสองรอบ ตัก ตัก ตักแล้วก็ให้มันรอดออกบ้าง แล้วก็เท แล้วก็มานั่นอีกรอบนึง เออ
มันจะรอดหรือแม่
รอด
หมายถึงปลารอดออกหมดละ
ก็รอด มันก็จะมีรอดออกบ้าง
ไม่ ใบไม้มันก็ลอยขึ้นมาดิยาย
หนูไปเอากระชอนน้อยมา แม่จะเอาใบไม้ออก แม่จะเอาเศษเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย เศษน้อยๆเนี่ยออก
นี่แม่ก็ทำแบบนี้แหละ นี่ก็ซาวซาว แล้วก็ล้างหลายๆรอบไง คนเอามาก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเนาะ
ไปเอามาทำไมก็ไม่รู้
อ่ะ ช้อน
หาแต่แนวให้ทำ
ช้อนนี่นะแม่
หาเวียกให้เฮ็ดเนาะ
เออ ลงมั่ง
หาเวียกให้เฮ็ด เออ
จะแม่นย่านจังได๋ เฮานั่งอยู่ซื่อๆ
เรียกลุงมั่งมาเอาไปทำกินด้วย
มาเหอะ ข้างล่างเนี่ยอันนี้ถึงจะเป็นปลาสลิดเนี่ยตายหรือยัง
ไหนหรอ อันไหนมันก็ดีหม้อ
ฮะ
มันก็ดีหม้อ
ไม่ใช่หรือ
ปลาสลิดห้าอย่างนี้เนาะแล้วก็ดีหม้ออย่างตัวดำๆเนี่ย ก็ดีป้ายก็ดีข้าวก็ดีหม้อ
นี่ เนี่ยก็ดีนี่เยอะอยู่นี่ ได้ทอดหนึ่งแล้วนะเนี่ย
ตัวใหญ่เลยนะ
ได้ใส่เกลือ
บ้านหนึ่งทอดก็ไม่เห็นมีใครกินเลย
โอ้โอ้โอ้ ขี้ทราย เป็นขี้ทราย
เป็นขี้ทรายแล้วล้างก่อนรู้
นี่ดีหัวสุดเลย
ล้างก่อน
ไม่เอาปลาอันเนี้ยมันไม่มีคนกินหนึ่งเท้าทอดหนึ่งทำแล้ว
ไปทอด
ทอดเสียดายอันนั้นเฉยๆ
น้ำมัน
ทอดแล้วก็ทำไอ้น้ำจิ้มก่อน
ทอดเสียดายน้ำมัน
โอ้ยจะอะไรกันมันก็
ได้ทิ้งจานเดียว2 วันได้ทิ้ง เยอะอยู่นี่
น้ำมันราชทานยังด้วย3 ขวด <laughs> เอาน้ำปลาไปขวดแล้วห้าไปขวดเนี่ยนะ น้ำปลาราชทาน ด้วยน้ำมัน2-3 ขวดให้อีเมไปโกนปากทางแล้วมาขวด
กดอะไรอะ
น้ำมัน
กดได้ด้วยรวมแล้ว
เอาบัตรประชาชนมาให้มันไปแล้ว กดมาให้ ให้ทลายซองห่อ น้ำมันขวดนี่ ว่ากดได้ก็ให้บัตรกดมันก็ได้มาแท้ๆโอ้
น้ำมันเน่าเลยนะตรงของพี่โอ
โคไอ้ย่าแน่ ไปโค
เอาทุ่งไปทำก่อน
พอแล้วไม่มีแล้ว
มันก็จะทำยากอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นใบไม้เนาะ ใบไม้ชิ้นเล็กๆค่ะ ก็เลยใส่ตะแกรงฝาชีให้น้ำมันไหลสะออกค่ะ มันเป็นปลาตัวเล็กปลาเหมือนปลาซิวแต่มองดูแล้วมันไม่หางแดงเนาะถ้าทางภาคอีสานมันก็จะหางแดงๆแต่อันนี้มันไม่หางแดงค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ป้า Yuphin ไม่มีข้าวโพดให้ถ่ายแล้วค่ะ <laughs> ข้าวโพดหายไปกับน้ำก็มีแต่ปลาแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs>